สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปใหม่อีกแล้ว ให้ทุกคนทายว่าเป็นคลิปอะไร เออ ให้เปิดดูในแดงอะคลิปอะไรนี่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 คลิปเฉลยแล้วนะหนึ่งสองสามคลิปสกุชชี่ นี่สกุชชี่เยอะไปหมดเลย นี่วันนี้นะคะ ให้ทุกคนสั่งมาได้เลยนะว่าอยากให้กดสกุชชี่อันไหน ก็จะมารีวิวสกุชชี่ด้วยว่านิ่มไหม นี่
ดูมันเดิน
นุ่มมาก
มันยืนนิ่งเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ค่อยนุ่ม อันนี้นุ่มสุดนะ ใครพิมพ์ลาบูบูมาก็ได้นะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกดรูปก็ได้นะ พิมพ์แค่ลาบูบูมาก็ได้นะ นี่มีทุกอย่างเลย มีสกุชชี่ อันนี้ด้วยชานมไข่มุก มีอันนี้ด้วยเค้ก มีทุกอย่างเลย มีดังโง มีอันนี้ด้วยแฮมเบอร์เกอร์